รีโนเวทอาคารคาเฟ่แมวของคุณนีโน่ บุรณสิริ เข้าสำรวจประเมินหน้างาน สอบถามความต้องการของลูกค้ายืนยันแบบให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ผลิตงานก่อนเข้าหน้างาน ทำสีตามที่ลูกค้าต้องการ ตรวจสอบโครงสร้าง ติดตั้งหน้างานด้วยชิ้นงานและเทคนิคพิเศษ เช็คงานเมื่อติดตั้ง ตรวจสอบงานส่งมอบงาน